สมมติว่าเราเป็นผู้หญิงใส่กระโปรง อ่ะมาใส่กระโปรงนะฮะจะขึ้นรถยังไง ห้ามขึ้นคอม เป็นผู้หญิงใส่กระโปรงสั้นๆแคบๆเราขึ้นคอมไม่ได้บอกลุงเขาหน่อยค่ะ ขึ้นรถนะคะแอร์ขึ้นปุ๊บขึ้นไป นั่งอย่างนี้ใช่ไหมลูก มือเราบางคนก็จับไปที่ไหนกันตกตรงนี้มือขวาซ้ายจับตรงนี้เวลารถเบรก ส่วนไหนของร่างกายผู้หญิงชนคนขับ นักตุเสียหายไหมเป็นผู้หญิงอะเสียหายครับให้เท้าอยากไปอย่างนี้ อาจจะเอาเหน็บตรงนี้ก็ได้สวยๆหรือว่าเหน็บเข้าไป แล้วเวลา ไม่อยู่ เบรกลงรถครับ ลงหลังก่อนลงรถ เบรกหันมา
หนูเห็นตัวนี้ไหม เห็นไหมครับ ตัวนี้เขาเรียกอะไร ถูกต้องแล้วต้องทำยังไงครับ ถูกต้องนะครับเข็มขัด ล็อกเลย นะมันจะมีค้อน นะมีค้อนทั้งสองทางเลยเห็นไหม ค้อนเอาไว้เคาะกระจก เวลาเราเคาะกระจกนะสำคัญเคาะเคาะยังไงเคาะด้านบนนะเคาะข้างล่างตรงกลางตรงกลาง ลงมา
กระจกเหรอคะมันกระจกถ้ามันดูดต้องบีบแต่นั่ง
อ๋อต้องบีบแตรใช่ไหม
บีบแต่รถ
อ่าบีบบีบทำไมบีบทำไม
ให้คนรู้
อ๋อบีบให้คนรู้ใช่ไหมให้คนรู้ใช่ไหมว่าเราติดอยู่ในรถใช่ไหม
ได้
อ๋อ